สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จะมาทำ Young Adult Prince ปะทะกับ EnderDragon โดยผมจะเป็นคนควบคุมเองว้าฮ่าฮ่า มาก่อนอื่นก็ spawn แล้วก็ให้ EnderDragon นี่ EnderDragon นะ เอ้าซีขึ้น ยิง ลูกไฟไม่โดน กด A ยิงลูกไฟ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะอยู่นี่เหรอ ยิง นั่นแหละ อุ้ย ยิง โอ้ พ่นน้ำแข็งแล้วเนี่ย เอามันอยู่ไหนแล้ว จัดการจัดการจัดการ กด A กับกด D เลือดเท่าไหร่แล้วเนี่ย ลงทันมันเลย แล้วอีกทีเดียว เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ EnderDragon เป็นไงล่ะ แล้วถามว่าทำไม skin ผมเป็นอย่างนี้ <laughs> ใช้ Morphing Mod นี่นี่นี่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไอ้พวกนี้มาจากไหน สงสัยต้องแปลงร่าง นี่ฮะ แปลงร่างได้นี่สารพัดรูปแบบ เฮ้ยผมเป็นทีเล็กแล้ว โอเค งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับเย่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